พอดีแล้วเฮา
เพลงก็ฟังฟรีมื้อ
เออ เพลงก็ได้ฟังฟรีครับพี่น้องครับ เนี่ย บักหลอดก็ได้กิน เพลงก็ได้กินเด้อครับเด้อ
ครับ หาผลไม้อื่นไปบัดนี้พอแล้ว
ว้าว ว้าวเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สาครแฟนเพจครับพี่น้องครับ มื้อนี้มื้อวันอาทิตย์ สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์นะครับผม มื้อนี้ว่างครับ ก็เลยสิพากันออกไปเก็บหมากส้ม เก็บหมากไม้พุ้น ส่งแก้วมาเรียบร้อย น้ำพริก น้ำพริกปลาแดกก็มี น้ำพริกผงก็มี เดี๋ยวว่าสิไปเก็บบักหลอดหมากส้ม แล้วก็ขึ้นไปบนหอเก่านะครับ มันสิมีหมากอิหยังบุอันหนึ่ง ก็เป็นหมากส้มคือกัน เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดแหน่นะครับผม
เรากินเบิ่ง
นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนนี้เป็น
กินได้แต่ว่า
3 โมง 4 โมงเช้าครับ อยู่หน้าที่โรงงานผมนะครับผม นี่นะครับ มาหาเก็บหมากส้มครับมื้อนี้ นี่นะครับ บรรยากาศ
อันนั้นบ้านเฮาน่ะจ้า มันเป็นเครืออิหยังก็หมากอันนั้นน่ะ บ้านเฮาน่ะ หมาก
หมากอิหยัง
หมากอิหยังก็อยู่หน้าเฮือนเฮาน่ะ
เนี่ย หมากส้มครับพี่น้อง มันส้มหรือมันหวาน
มันหวานอันนี้
โอ้
เราว่ามันหวาน
พุ้นต้นหนึ่ง อยู่เทิงพุ้น แต่ว่าอันเดียว อันนี้มันกินได้ หวานปะ
ส้ม
ส้ม ไป เทิงๆ มี ต้นมันค่อยใกล้กัน นี่ครับ จุดหมายที่ไปเก็บนี่อยู่เทิงครับผม ข้างบน หมากส้ม มันสิมีต้นหมากหลอดกับ อันนี้หมากหยังบ่รู้จัก แต่ว่ากินได้หั้นนะ ครับ หมากไม้อยู่หน้าออฟฟิศเจ้าของนี่ล่ะ บ่ได้ไปไกลครับพี่น้องมื้อนี้ เนี่ย
โอ้ หลาย
หลาย พุ้นน่ะ เอ้า มา ผมส่งแก้วมาเรียบร้อย
ป่านนั้นกันมาเก็บเลย
เออ นี่ครับ มาเก็บ เก็บคือกันครับนี่ โอ้ มาเก็บหมากไม้พ้อกันครับบัดนี้ เอากระปุกมา โอ้
นี่ได้เลขก่อน หมากปูนี่ขอลองกัน
เออ
เอามาถ่ายเอา มาเก็บเอา
เก็บ เอานี่ออก
โอ้ น้องก็สิเก็บสิ
เอาเดี๋ยวจะ
ต้องที่คนต้องมาถือกล้องให้น้อง
ผู้ใดสิถ่ายกันเอา ผู้ใดสิถ่าย
บ่ ถ่ายร่วมกันก็ได้ บ่เป็นหยัง
โอ้ย ผมก็ถ่ายคือกันนะ ผมก็ส่องผมคือกันนะเนี่ย เออ
ต่างคนต่างมีส่องมานี่
เออ
เอานี่เบิ่งของแท้นี่ที่ในเบิ่งนี่
โอ้ย น้องเด้อ
เออ
เออ หันมาทาง
ไปยัง เอา เก็บ เก็บ เอา
เก็บจังได๋กินกัน
นี่ล่ะ ส้มเด้
น้องถือก็ได้ มันค่อยดูจัก น้องถือก็ได้
เอา แก้วพี่
กิ่งห้าต้นครับน้องครับ ว้าว
ลองร้องเพลงใส่พร้อมทีนี้
ทุกอย่างมันนี่
เดี๋ยวแป๊บเดียว
เอามาเพิ่มมาได้บ่เนี่ย
เฮิม
น้ำด้วยล่ะ
เก็บกินคาต้นครับพี่น้องครับ
กินก็จะเก็บ
เนี่ย
ผู้หญิงจนจน
อืม
คนไม่มีใคร
เฮ้ย
มีลมหายใจไว้ทำแต่งานจนเบอร์
พอดีแล้วเฮา
20กว่า
เพลงก็ฟังฟรีมื้อ
เออเพลงก็ได้ฟังฟรีครับพี่น้องครับเนี่ยบักหลอดก็ได้กินเพลงก็ได้กินเด้อครับเด้อ
ก็เจอกับ
อื้อหือ
ฝัน
ได้ลองเพลงให้ฟังมื้อนี้
อบอุ่นอ่อนโอน
โอ้ย
เป็นคนจริงใจ
แซ่บ นี่เด่น
คนนี้เรื่องในที่
กินมันคาต้นครับพี่น้องครับ
จินตนาการ
เป็นไงแก้วแซ่บบ่
การนามาเฝ้า
ครับ
สักหนึ่งสองสองสอง เธอแค่วันสองวัน
โอ้หมากอันนี้มัน
โอ้ตายตายน้ำบักจับโอ้ย
มื้อนี้มากินบักส้มมากินคาต้นเนี่ย
อู้บ่ได้บ่ได้
จับบ่อยู่อะจับบ่ได้ดอกผู้เดียวเลย
เอาไหมก่อน
ถ้าบ่มีขาตั้งเลยปกติเขาจะขาตั้งกล้องเนาะตั้งไว้มุมพุ่นนะ ถ้าเขาไว้มุมพุ่น
เก็บหมักหลอดเก็บหมักส้มกินหมักส้มเกาหลี
อ่ะ บ่เอาดีจ้ะ
บ่ได้แก่เลยครับ
โอ้ยนี่สิจะโป่งข่อยขาดด้วยที่แม่ข่อย
เนี่ยล้างก็บ่เลยล้างดอกพี่น้องเก็บกินเลย คาต้นเลย
ผู้หญิงจนจน
เนี่ย
คนไม่มีใคร มีลมหายใจไว้ทำแต่งานจนเบอร์20กว่าคนคนที่ใจไม่หาไม่เจอ คนนี้ที่ก็เธอสิ่งใดก็เก็บมาฝัน
ลองครับ อืม
อุ่นอ่อนโยน เป็นคนจริงใจ คนนี้ยังไงใช่เป็นได้ใจจินตนาการ การมาคนเขา คน
ส้มแห้ง
เขาว่าฝัน
เพลงก็มีฟังพี่น้องเฮามื้อนี้
เอายิ้มว่าบักหลอดเลย ไม่เก็บซ้ำ
อ่ะเอา
ไม่เอา
เออโอ้ยปักกระโปรง โอ้ยตายตาย มาหมุนแอบแอบบ่ไปทาง
หมากอะไรเลยนี่ ไม่เอาข้างล่างไม่เอา
หมักรอดหมักรอดหมักรอด
หมากหลอด
เนี่ย
แดงๆพอดี
เก็บไว้อะมันสิเป็นคือจั่งหมัก เคยเรียนหน่อยเนาะ
อืม มีแต่เล่นมา
คือเรียนสมอะ ลองครับมาเก็บหมักหลอดไว้แต่ไปกินอันนี้เอาเสียวใส่ตู้หลังจากที่กินแล้วก็สิเก็บไว้ใส่ตู้
ใบถอน
ไว้แกะ
เจียใส่กับมันนั่น
บ่ได้คิดอยาก
เจียกับเราพอดีเป๊ะ โอ้ยังแสบอยู่เลย
มันแซ่บเนาะ แก้วดีด้วย
เอาเจ็บบักเล็บแมวทางไหนก่อนแก นี่บอกเล็บแมวเลย
เอาพี่น้องครับ <coughs> สุดยอด
มันเป็นหมากหยังเขาวันนี้วะ เขาคือบ่กินวะ ลองฟังนี่ เก็บมา
กินคาต้น
อืม อืม แก้วนี่มันดีต่างกันเนาะ แก้วน้ำนี่เนาะ
เจ้าน้ำแซ่บอยู่ว่ะ
โอ้ย
ผมปลาแดก
มันมีปลาแดกหอมนี่ หนังเรื่องจงไว้บ่เฮา
เหลือจงไว้
ไม่ต้องไปไหนว่าจะไปจงนั่นแหละพวกว่า
เฮ้ยบ่ต้องห่วง
โอ้โห
บ่เหลือ
ทีนี้เอาไว้กันจังนั้น ต้น
ไปดอกโอ้พอได้อยู่ครับพอได้
ไปตะเกียบเฮ้ย ตุกหัวถอนเหล่าปั๊บนี่บ่ต้องมีกับแกล้มก็ได้
เออ
เอาอันนี้ก็จบแล้ว
เนี่ย กิน
เข้ากันแล้วเนาะ นี่แหละเขาเลยกับแกล้ม หลังใหม่เนาะ ตัวเห็นบ่เวลาเขากินเหล้าอย่างก็ยาดองนะมีหยังก็
ครับเดี๋ยว
ดูอันนี้ก็บ่ต่างกันนี่บ่ต้องเฮ็ดกับแกล้มก็ได้ถ้าบ่มีกับแกล้มนะ
ต้นครับพี่น้อง
เกี่ยงตึ๊บ เอาแล้วบ่เฮา เกี่ยงแล้ว ครับ ครับหาผลไม้อื่นไปบัดนี้พอแล้ว
ว้าว ว้าวเลยครับ คาต้นครับคาต้นครับมื้อนี้ วันหยุด นี่แหละแรงงานไทยในเกาหลีใต้มื้อนี้มื้อหยุดหากินบักส้มมันแล้ว
บ่ดีป่ะบ่ชอบมัก
ไป หาหมากใหม่ครับบัดนี้ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิมีอีกหมากหนึ่งอยู่เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่ง ว่ามันสิ ได้บ่มื้อนี้ได้แล้วได้แล้วเบิ่งกันนะ
เอาสดๆเอาเบิ่งกันปานมักเล่น
นี่ครับ คือบักเลียนหน่อยล่ะเนาะ
โอ้ปานมักเล่น
บักเลียนไอ้เลี้ยงบักเลียนไอ้ นี่เขาเดี๋ยวเราสิขึ้นไปเก็บอีกหมากหนึ่ง มันสิหมากอิหยังบุก็สมคือกันเดี๋ยวสิไปเบิ่งครับว่ามันเป็นในมื้อนี้
โอ้ย
ติดตามรับชมไปเรื่อย เนี่ย เปรี้ยว
<laughs> สัตว์เต่าอันนั้นบักส้มนี่
สุดยอด
เอา
สุดยอดพี่น้อง ไป